ถ้าตัวเองให้เขาอุ้มเหมือนที่ออนไปอีกนะเว้ย
อะไรนะ
เขาจะ ให้ตัวเองอุ้มกลับคืน บอกให้นะข่าวที่อุ้มมัลลิกานารีอ่ะแขนยึดไปเป็นวันอะ ต้องมานั่งดัดแขนทั้งวันนะ
แกแขนเล็กแกไม่มีแรงเอง
ใครบอกว่าอุ้มอุ้ม
พี่น้ำพึ่งไม่ได้หนักนะ
นั้นคือ กินได้ เต้นคืนนี้ต้องเต้นต้องนอนศพ
เอาน้ำมันเทใส่แล้วเย็น
งั้นเป้ต้องอยู่รอนะ
คืนนี้เราจะนอนด้วยกัน
นะสัญญาป่ะ
ได้ข่าวว่า แค่อยากความสัมพันธ์มารักกับฉันและเธอ ทำไมใจตรงกันอะ แค่อยากให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉัน ว่าร้ายเป็นได้ก็แค่นั้น จะสู้จะรักแค่ไหนก็ ได้ ยังไงดี
ไปทุกครั้ง
ยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มอง
เดี๋ยวเขาจะร้องไห้แบบ สุดท้ายมันก็ต้อง เก็บตัวเก็บใจมันก็คงไม่ทัน
มันก็คงไม่ทันถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเด็กเอาเด็ก ยอมตายเพื่อคุณ
ไม่ โอ้ย
ดูดิเพชรราชนอกใจ
ดูไว้มันเป็นอะไร
นี่ พอไม่ต้องดู ดูหน้าฉัน
โอ้ โอ้ โอ้
เกลียด
นี่ไว้หอม
ใช่เนี่ย
อุ้ย หอมแบบชื่นใจดีแบบชื่นใจมีไหม
ทำไงอ่ะ
แบบชื่นใจแบบ
ไหนทำให้ดูหน่อย
เนี้ยแบบเนี้ยเอาใหม่ทำเป็นยัง
อย่างเนี้ยถ้าเปลี่ยนจะไม่ใช่ผิวดำก็หนูเต็มแล้วแหละไม่ต้องรวมไอ้มีเสน่ห์นะไม่เกี่ยวนะไอ้ขาดดำอยู่ดำหนูก็ดำนะ ใกล้เคียงอยู่
งามขำไงงามขำ ตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามครับ
เนี่ยคือเป็นเพลงที่แบบ ถ้าใครมาร้องจีบนี่แบบกระโดดต่อยอะ
ดำเป็นดินสอขนาด2 ปีนี่ไงเขาร้องจีบอะ
มาข้าวต้ม
จะไม่มี จริงปะ หมอเกาหลี
ดูหันไปดูกับข้าวก่อน
คงไม่ ส่วนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรคะโต ใครทำให้มันลีโมโหต้องคอหักตายอุ้ยอยากให้เขาร้องเลย
เกลียด นี่คือจีบใช่ปะ นี่คือจีบ
ต้องไปแล้วอ่ะเต็มมีปะ
สมพงษ์เลย
ส่งท้ายก่อน
รวมแล้วมี
จุ๊บส่งท้ายก่อน
อย่าลืมไปดู
จุ๊บเขาดิ
เพลงแพ้ทางเขาร้องให้เพชรราชเองไปดูใน YouTube ของ Something Project
จริงเปล่า จุ๊บ โอเค